ทักทายสบายดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่คู่สู่คน ในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศหน้างานของงานมื้อนี้ครับ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ได้มาเปิดม่านทำการแสดง ณ สถานที่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือลานสนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารครับ บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องเฮา นี่ครับ สถานที่และบรรยากาศนะครับ โอ้ ที่ติดตั้งเวทีนะครับ ขณะนี้เวลาก็ 10 นาฬิกานะครับ ทีมงานกะกุลีกุจอในการติดตั้งระบบนะครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> หวัดดี หวัดดี เอ้า ผู้ใดนี่ มายังไงเนี่ย
โอ้ มาเบิ่งนี่แหละครับ มาให้กำลังใจมื้อแลงนี่แหละครับ
พี่นัท พี่นัทมายังไง มากับไผ
มาผู้เดียวครับ
มาผู้เดียว
ครับ ครับ มาให้กำลังใจโดยตรงครับ
ป๊าด มาแต่ไส มาแต่กรุงเทพฯ มาแต่บ้าน
ครับ
เบิ่งนี่
มาเมื่อวานนี่ครับ
เอ้า
ฮอดมื้อเช้า
ป๊าด นึกว่าแม่นผู้ใดแม่ ยังล็อกแลกล็อกแลกอยู่ โอ้ มาได้จังได๋ เอ้า บ่เห็นกันโดน
ครับ
ตั้งแต่มื้อปิดฤดูกาล
แม่นครับ แม่น แม่น ตั้งแต่มื้อปิดฤดูกาล แล้วก็เปิดฤดูกาลก็บ่ทันได้มาครับ มื้อนี้ครับ ประเดิมครับ
โอ้ โอ้ ยินดี ยินดีมากเลย ยินดีมากเลย ฮักแพงครับ นี่พี่มนัสครับ มาเจอกันแล้ว พี่น้อง โอ้ย คักกว่ามาเซอร์ไพรส์พุ่นตัวนี้ ป๊าด ถามมันทีมงานอยู่ เอ้า บ่เห็นกันโดน ไปจังได๋น้อ อ้ายนี่ซั่นดอก เพิ่นนี่ทำธุรกิจยากการยากงานบ่ซั่นเด้
ติดงาน ติดงานครับ
เต้
ครับ
กินข้าวกินน้ำไว้นี่
ยังบ่กินครับ เดี๋ยวจะไปกินประมาณอีกจักหน่อย
อีกจักหน่อย โอเค
อีกจักหน่อยครับ อีกจักหน่อย
เดี๋ยวลงนี่เราไปเลยเฮา
ครับ ครับ
เดี๋ยวเบิ่งพอดีตรวจงานอีกจักยกก่อน
ครับ ครับ
โอ้ มาผู้เดียว สายเดียว บินเดียวเลย เห็นพ่อทุนไหมล่ะ
เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว ทักทายกันแล้ว
แน่
เห็นแล้ว
นี่ทีมงานกำลังติดตั้งระบบนะครับ อีกบ่เกิน 2 ชั่วโมงดอก ก็คงสิเป็นรูปเป็นร่าง ขณะนี้ก็เวลานะครับ ปกติละ นี่ช่วงเช้า โอเค เดี๋ยวคุยกันครับพี่นัท ระบบเวทีก็ติดตั้งนะครับ ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับ เหลือฉาก ทีมฉากกำลังติดตั้งฉาก โอ้ สีสัน ทีมเครื่องเสียงกำลังลงเครื่องนะครับ ประดับ บรรยากาศตอนนี้ครับ นี่เลี้ยวเข้าไปด้านหน้าเวทีพี่น้องเฮา นี่แหละครับ บ้านเจ้าภาพ ปราสาทแซนซูซี่ นี่พี่น้องเฮา เจ้าภาพครับ นี่ครับ โอ้ย ปราสาทใหญ่เลยครับ เดี๋ยวสิไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม บรรยากาศดีครับพี่น้องเฮา ปลอดโปร่งโล่งแจ้งมื้อนี้อากาศเย็นสบาย บ่หนาวเด้ แต่ลมนิดนึงนะครับ แต่ว่าในตอนนี้พื้นที่พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่ง <laughs> เพราะว่าเป็นทรายนี่ อันนี้เป็นทรายโขงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือเฮาจะได้เล่นอยู่ข้างสนามกีฬา ข้างสนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารครับ ซึ่งจังหวัดมุกดาหารก็อยู่ในเขตพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำโขงเนาะ ก็สิมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรแล้วก็นี่ครับ ก็สิมีดินทรายที่เพิ่นเอามาถม เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมในตอนนี้ ว่าบรรยากาศสิเป็นแบบใด ก่อนที่จะเปิดม่านทำการแสดงนะครับ ทางนี้ก็พื้นที่ก็จำกัดแน่นิดนึงครับ สวัสดีครับ ว่าไงครับ ต่อไฟผมไม่รู้เด้อ ต้องถามเจ้าภาพเลยครับ อันนี้เป็นของเจ้าภาพนะครับ ไม่ใช่ของหมอลำ ผมเป็นหมอลำ ต้องคุยกับเจ้าภาพเด้อ เดี๋ยวก็เพิ่นก็จะมีฝ่ายมาประสานงานล่ะ เป็นแม่ค้าบ่
แม่นค่ะ
ครับ เนาะ จั่งแต่คุยกับเจ้าภาพครับ ผมบ่รู้
แต่เฮาลงทางนี้ก็ได้อยู่เนาะ
ก็ต้องคุยกับเพิ่นครับ ลงตรงไหน เพราะว่าเขาต้องจัดให้ลงให้เป็นสัดส่วน เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ ครับ ครับ โอเคครับ งานกฐินพระราชทาน มื้อนี้เจ้าภาพใหญ่ของเฮาท่าน สว ขวัญใจพี่น้องนะครับ สมาชิกวุฒิสภาขวัญใจพี่น้องชาวมุกดาหาร ก็คือท่านเฮียพมรนี่ หรือป๋าพมรนี่แหละ เจ้าภาพหลัก เดี๋ยวชื่อเต็มๆ เดี๋ยวจะอ่านให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังเนาะ โอ้ บรรยากาศตอนนี้พี่น้องนะครับ รถก็ติดหล่ม คันนี้ก็ติดตัวนี้ เอา โอ้ยเนาะ พากันมัดจั่งใดเนาะ พ่อใหญ่หัด ฮะ ไปเช็คเบิ่งดีนะ มันบ่ได้เฮ็ดง่ายเด้ ต้องดูแลด้วยครับ คนดูแล ต้องให้มันได้ใช้มุมปีเด้ พากันเอาขึ้นไปบ่มัดบ่ มันลมพี่น้องเฮา ตอนนี้ก็คือบรรยากาศลมแน่ เดี๋ยวก็ถือว่าบ่แรงครับ แต่ว่าก็เฮาก็ยังมีหม่องเป็นตึก เป็นอาคาร เป็นอัฒจันทร์ของสนามฟุตบอลครับ ด้านหลังนี่เป็นสนามกีฬา แล้วก็เป็นสนามฟุตบอลครับ หน้าเวทีของเฮานี่คือหม่องตั้งเวทีเฮานี่อยู่ด้านข้างหรือด้านหลังของสนามกีฬานะครับ ซึ่งบ้านเจ้าภาพโดยตรงเลยครับ ก็คือป๋าภมรนี่นะครับ หรือท่านเฮียภมร ท่าน สว นะครับ ที่เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ นี่ปราสาทของเพิ่นครับ หลังมูลค่าหลายร้อยล้านครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านมาทำสัญญามื้อนั้น ฉะนั้นแล้วก็ถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งได้ชม สถานที่ก็จำกัดแหน่จักหน่อยครับ ผู้ใดพี่น้องมาช้านะครับ ก็สิได้เบียดแหน่จักหน่อย พื้นที่ตรงนี้ก็บรรจุคนได้พี่น้องบ่เกิน 5,000 เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ายัดกันอีหลีบ่เกิน 3 ถึง 5,000 กระจายออกไป สำหรับรถลาเพิ่นจะปิดถนนเด้อครับเด้อ พี่น้องที่มา ถ้ามาในบริเวณข้างสนามกีฬาหาหม่องจอดรถเลยนะครับ แล้วก็ย่างเข้ามาเอานะครับ ฝากแจ้งพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุสุคน เพราะว่าตรงรถที่ด้านผมจอดก็จะเป็นของมิกเซอร์ครับ พี่น้องเบิ่งง่ายๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหอ หอก็จะมีของขยายเสียงนี่ครับ เครื่องขยายเสียงโทรโข่งก็คงจะเป็นเกี่ยวกับระบบสัญญาณต่างๆ นี่ครับ ก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับมื้อแลงพ้อกันเทื่อแรกนะครับ นี่ ครั้งแรกที่ตั้งแต่ก่อตั้งวงมา ที่เฮาได้มาเปิดทำการแสดงสถานที่ตรงนี้ก็คือจังหวัดมุกดาหารครับ ก็คือในเขตพื้นที่อำเภอเมืองมุกดาหาร สถานที่ตรงนี้ก็คือสนามกีฬากลางเลยครับ ปักหมุดมาเลย จังหวัดมุกดาหารครับ เอ้า นี่เด้ ก็ท่านได้นั่นแล้วรอเพิ่น มันรถติดน่ะ อ๋อ เอา <coughs> พี่น้องนะครับ สถานที่ตรงนี้ มื้อแลงแจ้งข่าวพี่น้องเด้อ เริ่มทำการแสดงก็จากเวลา 2 ทุ่มตรงเป็นต้นไปฮอดตี 2 นะครับ 2 ทุ่มฮอดตี 2 นะครับ เพิ่นบ่ให้แจ้ง เพราะว่าอยู่ในเมือง สถานที่ตรงนี้เพิ่นก็ขอมาแล้ว เป็นกฐินพระราชทาน เฮาก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ พ้อกันกับคาราวานทีมงานนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมบรรยากาศในคลิปนี้นะครับ ทุกๆท่าน พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากสำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่มองหาว่าจ้างหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มองหาหมอลำ ก็ฝากหมอลำเพชรลำเพลินอีกทางเลือกหนึ่งครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ พี่น้องเฮา